หลายคนป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เฉพาะตอนสอดใส่ แต่จริงๆแล้วการทำ oral sex ก็ทำให้คุณติดโรคทางเพศสัมพันธ์ได้เหมือนกัน
จริงๆ oral sex นะคะหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางปากนะคะก็สามารถทำให้ติดโรคได้คล้ายๆกับการมีเพศสัมพันธ์ปกตินะคะแต่ว่าอาจจะมีสัดส่วนที่น้อยกว่าอันดับแรกเลยนะคะที่สามารถติดได้เนี่ยก็จะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั่วไปเช่นพวกหนองในแท้หนองในเทียมหรือว่าทางซิฟิลิสอย่างเงี้ยนะคะอันดับที่สองนะคะที่สามารถติดได้ก็จะเป็นโรคที่ปกติสามารถติดต่อทางเลือดได้นะคะเช่น เอช ไอ วี ไวรัสตับ บี ไวรัสตับ ซี เป็นต้นนะคะอันดับสามคือจะเป็นโรคที่ปกติเป็นหนอนพยาธินะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มทริโคโมแนสนะคะซึ่งก็จะเป็นแบบตัวเล็กๆนะคะซึ่งจะออกมาในน้ำอสุจิสำหรับคนที่ติดเชื้อนะคะหรือว่าในช่องคลอดของผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเป็น oral sex ก็อาจจะเข้าไปที่ปากได้นะคะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะซึ่งเจอได้น้อยแต่ว่าก็ส่งผลให้เราแบบต้องระวังนิดนึงก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็นหูดนะคะซึ่งหูดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นมะเร็งในช่องปากได้เหมือนกันอันนี้คือเจอน้อยแต่ว่าก็จะเป็นสี่กลุ่มหลักๆนะคะซึ่งจำเป็นจะต้องระมัดระวังไว้ค่ะ ตัวที่มีข้อมูลมากที่สุดเลยนะคะก็จะเป็นตัว เอช ไอ วี นะคะเราก็จะพบว่าการติด เอช ไอ วี เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรุกฝ่ายรับเนาะแล้วก็รับทางทวารหนักหรือว่าทางช่องคลอดอย่างเงี้ยนะคะขอยกตัวอย่างนิดนึงละกันเนาะถ้าเราเป็นฝ่ายรับผู้ชายเนาะเราสามารถติดได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นทาง oral sex เราจะติดได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันแบบเทียบกันเนี่ยมันน้อยกว่าเพราะว่าเราจะติดต่อได้เมื่อในช่องปากเนี่ยนะคะมีแผลหรือว่ามีเหงือกอักเสบปกติเนี่ยปากเราเนี่ยคนทั่วไปอาจจะไม่ได้มีแผลหรือว่ามีอะไรเลยก็ตามนะคะมันก็จะมีเป็นเนื้อเยื่อต่างๆที่มันปกป้องการรับเชื้อเข้ามาอยู่แล้วค่ะแล้วก็ตัวในน้ำลายเราเองเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสน้อยแต่ถามว่ามีไหมก็ยังมี สิ่งที่ดีที่สุดเนาะก็คือหนึ่งถ้าสมมติว่ากังวลเรื่องติดเชื้อ เอช ไอ วี อย่างเงี้ยค่ะบางคนเนี่ยใช้ถุงยางแต่บางคนก็รู้สึกว่าโหใช้ oral sex แบบมันทำถุงยางแล้วมันแบบแปลกมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลีกเลี่ยงถ้ามีแผลหรืออะไรในปากอย่างที่กล่าวไปแล้วเนาะอันดับถัดมาก็คือรู้สถานะของคู่เราหรือคนที่เรามีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มี เอช ไอ วี อย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็ชวนกันไปตรวจหาดูนะคะถ้าสมมติว่าเขาไม่มีเราก็ปลอดภัย การมีเพศสัมพันธ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นทางทวารหนักทางช่องคลอดหรือว่าทางปากนะคะหรือเราเรียกว่า oral sex นะคะที่วันนี้เราพูดกันเนี่ยมันก็เป็นวิถีชีวิตเนาะหลายๆคนก็มีความสุขในการที่มีวิถีชีวิตแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ได้ห้ามนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังป้องกันนะคะเรายังมีความเสี่ยงอยู่นะคะไม่ใช่คิดว่าโอ้โหมีน้อยแล้วก็ไม่ต้องสนใจเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะบางคนเนี่ยเวลามีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดหรือทางทวารหนักเนี่ยจะใส่ถุงยางอนามัยแต่พอมาเป็น oral ปุ๊บไม่ได้ใส่นะคะดังนั้นเนี่ยโรคต่างๆที่ติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์นะคะก็ยังสามารถติดทางออรัลได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องระมัดระวังนะคะ
เข้าใจใหม่และอย่าละเลยที่จะป้องกัน ทุกขั้นตอน ก่อนที่คุณจะติดโรคโดยไม่รู้ตัว รู้แล้วรอด